ครั้งนี้เพจที่นี่อ่างทองนะครับจะพาทุกๆคนได้มารู้จักกับที่พักน่ารักน่ารักที่อยู่ในเขตของอำเภอสามโก้กันที่บ้านสวนกลางทุ่งตำบลสามโก้อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองครับบ้านสวนกลางทุ่งแห่งนี้เกิดจากความตั้งใจที่อยากให้พื้นที่อำเภอสามโก้มีที่พักรับรองนักท่องเที่ยวและก็ผู้เดินทางมาในพื้นที่ได้พบกับบรรยากาศที่พักใกล้ชิดธรรมชาติที่โอบล้อมไปด้วยทุ่งข้าวสวยๆกับสไตล์บ้านพักที่มีให้บริการอยู่สามแบบครับคือบ้านสไตล์นอร์ดิกหลังใหญ่พักได้สี่คนบ้านพักนอร์ดิกหลังเล็กพักได้สองคนแล้วก็บ้านพักในสวนพักได้ ห้าถึงแปด คนนะครับกับราคาที่พักเพียงคืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับซึ่งที่นี่นะครับจะดูแลเอาใจใส่ของการบริการในรูปแบบของครอบครัวครับเพราะอยากให้ลูกค้าได้มีความสุขทุกวินาทีหากมาพักที่นี่รับรองความประทับใจและต้องกลับมาพักอีกอย่างแน่นอนเลยครับที่ได้มาพักกันที่บ้านสวนกลางทุ่งแห่งนี้ครับติดต่อสอบถามและจองที่พักได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด นะครับ